ลูกแรกอ่ะ
อืมอืมนะฮะก็น่าดูน่าดูเลยนะผมว่าน่าดูทั้งเนี่ยคู่ลิเวอร์พูลผมดูอยู่แล้วแต่จริงๆนะคู่เชลซีกับเรอัลมาดริดก็อยากดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะช่วยทั้งสองทีมแล้วกันนะฮะทั้งแฟนเชลซีแล้วก็แฟนเรอัลมาดริดนะครับไปกันต่อที่แมนซิตี้แอตเลติโกมาดริดครับ
อืม
แมนซิตี้ชนะมาหนึ่งศูนย์ฮะพี่ง้วนฮะเกมนี้เป็นเดียโก้ซิเมโอเน่จะจะ
อืม
ต้องเปลี่ยนแผนแล้วนะเพราะโดนมาเม็ดหนึ่งมันใช้รถบัสเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ
บอยบอกว่าไม่เคยเห็นระบบหนึ่งห้าห้า <laughs> วันนี้มาเล่นที่บ้านแมนซี ผมบอกว่าไม่เคยเห็น
อืม
โอ้โหรับแบบ
อ่า
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะโอกาสในการทำประตูของเอ่อแอตเลติโกมาดริดแทบจะไม่มีโอกาสเลยเนาะ
<chuckles>
เป็นการครอบครองบอลของทางเอ่อแมนซีเองเนี่ยผมว่าผมว่าถ้าเขาเขาเปิดผมว่าเขาเขาโดนอ่ะ
อืม
ถ้าจะพูดถึงคุณภาพนะ
อืม
ถ้า
อืม
ครับ
แอตเลติโกเปิดเนี่ยนะผมว่ามีโอกาสที่จะโดน นะเพราะว่าด้วยสไตล์การเล่นหรือว่า วิธีการเล่นน่ะ แมนซีมีหนึ่งลูกในกระเป๋าเนี่ยถ้าแอตเลติโกจะเอาเนี่ยผมว่าขึ้นมาเนี่ยขึ้นมามีโอกาสโดนเลย นะก็จะโดนแบบเหมือนจังหวะที่ที่ที่ฉวยโอกาสและอย่างคือบอลแมนซีเนี่ยมีความแม่นยำตรงนี้เป็นสิ่งที่มีความแตกต่าง นะครับการครอบบอล
ฮะ
นะการเล่นแนวลึกการครอบครองบอลในแดนของเอ่อแอตเลติโกมาดริดเนี่ยจะเกิดขึ้นเยอะมากอาจจะไม่ทำคือไม่เสี่ยงอ่ะเอาง่ายถ้าจะไม่เสียบอลอ่ะถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ยนะผมก็เชื่อว่า
ครับ
เองก็คงจำทับลูกทีมว่าถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่จ่ายเอาแล้วง่าย นะครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งลูกเนี่ยผมว่าไงก็ได้เปรียบแล้วถ้าเกิดไปเล่นบ้านที่เอ่อแอตเลติโกมาดริดก่อนเนี่ยแล้วได้ก่อนเนี่ยคือจบเลยนะ ลูกสองลูกสามมาแน่นอน ผมเชื่อว่า counter attack ของทางเอ่อแมนซีเนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำมาเลสจะมาแน่
โอ้โห นะ
นะเกมลอยๆ
อืม
อ่า
เปิดเปิดมาแน่นะสเตอร์ลิง
มาแน่นะ
อืม
โอ้โห ไหลเป็นช่องอ่ะเอาง่าย ถ้าจะให้มอง
อืม อาถามพี่ท็อปพี่ท็อปมองโอกาสที่แอตเลติโกมาดริดจะ พลิกเข้ารอบมีไหมมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีพี่เอาแบบไม่ต้องเป๊ะๆเอาก็แบบคร่าว
มันผมว่ามันโอกาสน้อยแต่ก็มีแต่จะบอกว่า แอตเลติโกมาดริดอาจจะต้องเล่นในแบบที่ตัวเองไม่ถนัดเลยอ่ะหรืออาจจะไม่ใช่ตัวเองเลยอ่ะ
ๆนั่นดิ
ลุยเข้าไป
คือมันจะลำบากไงมันจะลำบาก
ไม่ใช่สไตล์
แต่ว่า
นี่ไง
แต่
อืม
แต่โชคดีที่มันมันลูกเดียวไงอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไง
เออเออเออ
จับพลัดจับผลูยิงตู้มตีเสมอแล้วยันไว้
อืม
จะเอาเฟลิกซ์ผีเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้แต่จุดโทษอะไรเงี้ย อะไรงั้นน่ะ
อืม
เออนี่ไง
มันมันก็
ก็
อืม
มีโอกาสแบบนั้น
เป็นไปได้
แต่ซิตี้แต่แต่ผมว่ามันยากเพราะมันต้องเล่นในแบบที่ตัวเองไม่ใช่ไม่ไม่ได้เล่นอ่ะไม่ต้องการเล่นแบบนั้นอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
อืม เหมือนไม่เคยซ้อมมาใช่ไหมซ้อมแต่รับอย่างเดียวห้าห้าอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
อืม
จะจะบุกยังไงอะไรเงี้ยซิตี้ถ้าซิตี้ไม่บุกอ่ะซิตี้อยู่เฉยๆอ่ะบุกไปดิ
เซตหนึ่งเดียวเซตปั้ง
เออ
เออเออเออ
ปั้ง
อ่ะพี่เตี้ยถ้าพี่เตี้ยเป็นทีมเมเน่จะจัดการยังไงดีครับพี่วันพรุ่งนี้ต้องเจอกับซิตี้ด้วยที่สวนก็เก่งเนี่ย
ผมมักจะจะพูดตลอดนะกับกับเกมรูปแบบนี้คือ ก็เล่นเล่นรับไปก่อนศูนย์ศูนย์ไปเรื่อยๆ แล้วหา
อ่
อืม
จังหวะถ้าสิบนาทีสุดท้ายแล้วค่อยบวก
า
เพราะว่า
อ่าปล่อยให้ที
คือเปิดบวกก่อนแต่แรกเนี่ย คือเปิดบวกแต่แรกเนี่ยคือมีโอกาสสองสาม
อืม กลับไม่ทันแล้ว
คือต้องยอมรับว่าวันวันวันที่วันที่เล่นกับตรงนั้นเนี่ยก็โอ้โหก็ก็ดูแล้วโอกาสที่
วันที่ไปเยือน
เออมาเยือนเนี่ยมันมันแทบจะหาโอกาสไม่ได้
อืม
ไม่มีหลัง
อืม
มันก็ยิ่งทำรู้สึกว่า
เขียว
ถ้าถ้ายิ่งใจร้อน ผมว่าซิเมเน่เนี่ย เล่นแบบต้องเล่นยั่วยุแล้วเล่นลูกหนัก
อืมอืม
อืม นอกเกมนิดนึง
เพื่อให้เพื่อให้อ่าเพื่อให้ซิตี้เนี่ยเริ่มรู้สึกมีความกังวลมั่งเพราะว่าอย่าลืมนะ ซิตี้ มีจ็อบ
โปรแกรมนะ
อีกเยอะเลย
อืม
เพราะนั้น
ฮะ
ไอการเล่นหนักเพื่ออย่างน้อยมึงอย่าเล่นเกมนี้นะถ้ามึงเล่นมึงโดนนะอะไรประมาณนั้นมัน
อย่าประมาทละกันดีกว่า อย่าประมาทละกัน
มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแล้วก็อย่าลืมนะว่า เอ่อในในในเอ่อบ้านของ ซิโก้มาดริดเนี่ย เขาดู แล้ว และสิ่งหนึ่งก็คือไม่รู้แหละซิเมเน่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่บอลแพ้ปุ๊บกูไม่สนแล้ว กูสั่งติดดาบก็ได้เพราะ เพราะว่าโค้ชคนนี้สามารถสั่งนักเตะได้
อืม
สั่งให้นักเตะ
เนาะต้องบอกว่า
เออเออ
ฆ่าก็ได้สั่ง
ใจคือใจ
จริงจริง
นักเตะทำอะไรก็ได้
คือใจ
จริงจริง
ครับ อืมอืม
เพราะนั้น โอเคถ้ามึงชนะกูเยอะเนี่ยมึงอาจจะเดินมึงอาจจะเดิน
รู้ก็ได้ติดดาบก็ได้
น่วมอ่ะ
ลงเปประมาณห้าหกคนนะแล้ว
จะรู้ว่าเป็นไปได้
น่วมอ่ะน่วมอ่ะ
แต่มึงนะ
ภาษาชาวบ้าน
เออ
<laughs> ไอฟิล
เตะติดดาบ
ไอฟิลโฟเดนอาจจะบอกว่าเฮ้ย เตะอีกแล้วอ๋อเปี้ยงเปลี่ยนตัวเตะอย่างเงี้ยมันมีบอลบอลทั่วโลกมันยังมีอยู่
เนาะ
มึงเก่งนะ
พี่ง้วนต้องถามพี่ง้วนเลยเรื่องโดนเตะเนี่ย พี่ง้วนนะเอาตัวรอดยังไงฮะถ้าโดนฝั่งตรงข้ามจะไล่เตะฮะพี่
ถูกมันต้องบวกบ้างอะเอาคืนบ้างอะนะพอบวกเอาปุ๊บมันก็จะมีอารมณ์มันก็เสีย
เออ เออ
เอานะเดี๋ยวจริงๆจริงๆเกมที่น่าสนใจนะ
สมาธิ เนาะ
ครับ
ลิเวอร์พูลผมจะไม่ดูผมจะไม่ดูเพราะว่าผมจะไปดูเกมซิตี้กับแอตเลติโกมาดริดว่าเป็นอย่างที่ผมพูดไหมเพราะว่าอะไรป่ะ เอ่อถ้ายิ่งโดนก่อนแล้วไอไอซิตี้ยิ่งมาเซตบอลยั่วทำนู่นทำนี่เหมือนที่ฟิลโฟเดนเล่นไป turn
เลี้ยงเลี้ยงผ่านไปผ่านมามึงโดนแน่
แบบ crossover turn เนี่ยนะมึงร่วงตรงนั้นแหละ
อ่าอ่า
<laughs> นะเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เพราะว่าจริงด้วยสุดท้าย
นะ เป็นไปได้
ครับ
ก็ผมว่าก็เป็นไปได้ พอๆกับเชลซีแหละแอตเลติโกมาดริดอ่ะก็อย่างพี่เตี้ยบอกอ่ะก็ก็ต้องก็ต้องคง
อืม
ถ้าจะมองถ้าจะมองผมว่าเชลซีโอกาสยิง
ในแท็กติกไว้
อืม
แต่ว่า
อ่าอ่า
ครับ
แอตเลติโกมาดริดจะมารับรอสิบนาทีสุดท้ายสิบห้านาทีผมว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้
อ่า
อาจจะโดนสวน
คู่สุดท้ายดีกว่าครับเดี๋ยวถามพี่ท็อปก่อนเลยพี่ท็อปฮะเบียร์ริวเนี่ยชนะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
บาเยิร์นมา ไม่อยากให้อยากถามพี่ท็อปไงอยากคุยด้วยเดี๋ยว
อ่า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 
เดี๋ยวเราต้องมีเรื่องคุยกันอีกหลายเรื่อง
โอ้โหย
เบียร์ริวบาเยิร์นเบียร์ริวชนะมาหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ผมไม่คิดเลยนะว่าจะกอนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเนี่ยนัด
อ่า
อืม
อ่า
สองเนี่ย โอ้โหพี่ท็อปมองว่านัดสองนี่จะ คือยังไงบาเยิร์นนี่จะแบบใส่เกียร์ เจ็ดเกียร์แปดเลยปะ
ใส่อยู่แล้ว
มันต้องอย่างนั้นมั้ง
ใส่อยู่แล้วสไตล์บาเยิร์นแล้วก็เล่นในบ้านด้วยไงคืออุดได้
อืม
แหลก
ก็อุดไปดิ
อ่า
บาเยิร์นจะ
แหลก
ครับ
ไปไหนอุดได้ก็อุดไปดิประมาณนี้แล้ว
ก็
อืม
ลูกเดียวไง
มันไม่
ไอ้ด้วยความที่มันลูกเดียวอยู่อ่ะแล้ว
ใช่มันก็ไม่เล่นรับมาตอบเขาลุยแหลกแล้ว
เราเรา เราก็เห็นอยู่แล้วว่าบาเยิร์นได้เล่นในบ้านแล้วก็เกมที่มันอย่างเงี้ยเกมกดดันเนี่ยเขาทำดีเขา
กองเชียร์กดดัน
เขาทำได้ดีตลอดอืม แต่ก็ประมาทเบียร์เรียวไม่ได้เพราะว่า เบียร์เรียวก็มักมีอะไรแปลกๆบูไนเอเมรี่มันเก่งมากบอลแบบเนี้ย บอลทัวร์นาเมนต์บอลถ้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ท็อป ต้องบอกพี่ท็อปว่า
เขามีวิธีการ
พายุอาจจะเข้าที่เอ่อ
<laughs> คือแต่ว่าแกก็ผมก็มองว่าบาเยิร์นน่าจะเอาอยู่
อืม
ผมไม่ปล่อยเบียร์เรียวเข้าไปหรอก
ยากไม่ยาก ไม่ยากนะถึงจะแพ้มาลูกแรกแต่ผมก็มองเหมือนกันไม่ยาก
อืม
เอาง่ายพายุเข้าแล้วกัน
อ่ะพี่พี่เตี้ยว่าไงพี่เตี้ยคู่นี้
เออผมเคยไปทำรายการที่ พี พี ที วี มีอยู่เกมหนึ่ง
อืม
เอ่อไอ้นิกมัน นิกมันมันจัดเทปไงไหม มีเซนเตอร์แบ็กสองคน
อืม <laughs> โอ้โหพี่
ไม่ว่าจะเป็นไม่จะเป็นเชเล่หรือเป็นเอ่อใครล่ะอุบาเมกาโน่ก็ได้สองคน
อ่าอ่าอ่า
อืม
นอกนั้นมันยืนเป็นลักษณะใช้ ใช้ตัว ตัววิงแบ็กเป็นโคมองกับ
โอ้โห
แซดนาบี้
อ่า
โอ้โห
วิงแบ็กนะ
ครับ
มันเล่นอ่ะโอเคโทษอาจจะเล่นสามสี่สามแต่วิงแบ็กใช้โคมองกับนาบี้
อ่าอ่า
แล้วข้างบน
อ่า
ใช้เอ่อมูลเลอร์เลวานดอฟสกี้แล้วก็เอ่อลอราซาเน่
ดูเรื่องกี้
อ่า
แล้วมิดฟิลด์คู่กลางเอ่อเป็นคิมิกกับโกเลสกา
อ่า
อืม
คือมัน มันเอาตายอ่ะ
<laughs>
มัน
แต่มันก็
แค่นี้
เล่นเกมรุก
มีมีอ่ามันเล่นเกมลุกหมดเลยแปดคนมึงลุกเลย
แปดคนอ่ะ ไม่ใช่เจ็ดนะแปดคน
แปด
อืม
อืม
คนเลยนะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยแต่มันก็มีข้อด้อยตรงที่ว่าไอ้จังหวะลุกเนี่ยแน่นอนมันพื้นที่มันเปิดอยู่แล้วซึ่ง
อืม
ครับ
เบเรียวเอง ผมกลัวอย่างเดียวทีมจากสเปนน่ะมันแกะ pressing เก่ง
อื
อืม
ถ้าแกะได้ก็เสียชีวิตเหมือนกันนะ
ม
อ่ามันก็ถือว่าเป็นเป็นทีมหนึ่งที่ จะจะแบบบุกไม่ไม่รู้ตามมาตาเรือนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันไปเจอบางตอนมันก็มันก็
มันคล่อง เป็นนักเตะที่มี
อืม
อ่า
ทักษะสูงแล้วกันมันคล่อง
คือ คือถ้าเป็นทีมทีมจากจากโปรตุเกสที่มันนะชนะหนึ่งศูนย์บาเยิร์นมานะ ไม่ไม่มีหือมีอือแน่แต่เป็นทะลึ่งถึงเป็นทีมจากสเปนไงก็ยังให้เครดิตว่าไอบอลสเปนน่ะยังเป็นบอลที่เทคนิคดี
อืม
เอาตัวรอดได้
อืม
ครับ
ใช่ก็เป็นห่วงแต่ ก็ไม่ถึงขนาดแบบ ฟ้าถล่มทลายนะแบบเชื่อว่าบาเยิร์นยังเป็นอีกหนึ่งทีมที่เต็งแชมป์เหมือนกันในแชมเปี้ยนลีก
อืม
ชัดเจนนะสไตล์การเล่น
อืม
ยังชอบอยู่นะ
ครับ อืม
แบบ
ก็คือพี่เตี้ยมองว่าบาเยิร์นนี่ก็กลับมาพลิกสถานการณ์เข้ารอบรองชนะเลิศ
ก็
ใช่
ไปเจอ
ใช่
กับ คู่อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะน่าจากที่เรา
ครับ
ดูกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งใครดีฮะ
อืม
เอาฟันธงเลยอีกฝั่งเนี้ยเบนฟิก้ากับไอ้ไม่ใช่ดิลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นละ ตรงตรงใจพี่ง้วนไหมฮะ
แมนซี ตรงใจแมนซี
ตรงใจพี่ง้วนไหม
แมนซีแล้วก็
อีกฝั่งหนึ่งเป็นไงฮะ
ผมยังคิดว่าเชลซีมีโอกาสกลับมานะ
อืม
คู่เนี้ยคู่เนี้ยโอกาสพลิกโอกาสพลิกสูงมากแต่
พี่เตียครับ
ผม
คู่อื่นไม่น่าพลิก
ผมผมมองผมมองว่าณนาทีเนี้ยเรอัลมาดริดมันลงตัว มันลงตัวตรงที่ว่ามันได้อาราบ้าไปยืนอ่ะเป็นเซนเตอร์แบ็กอ่ะมันมันช่วยได้เยอะแล้วก็เกมลุกอ่ะ
อืม
ไอเบนเซม่านาทีนี้ต้องยอมรับว่าเขาเป็น เขาโตขึ้นแบบชนิดแบบแบบ ไม่คาดคิดว่าไอเด็กคนหนึ่งที่มันดูเป็นติ๊ดๆนะ แล้วมันเล่นเหมือนบอลคนโตสุขุมเป็น
อืม
เหมือนตั้งใจเนาะ
กัปตันทีม
<laughs> ตั้งใจขึ้น
เออพูดไม่เยอะพูดไม่เยอะแต่ใช้เท้าเท้าโชว์เอา ซึ่งซึ่งโอ
อืม
อืม
เคเลยผมมองว่าถ้าเป็นซิตี้เจอกับ เรอัลมาดริดมันก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่จะดูสิ
อืม
อ่ะโคตรบอลเจอกันเนี่ยมา
อืม
อืม นะ ก็ก็เป็น คู่ รองชนะเลิศแล้วกันนะ รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ที่น่าน่าสนใจนะครับ ต้องดูว่า
อือฮึ
ครับ
ในวันคืนวันเช้าวันพุธเช้าวันพฤหัสนี้นะครับ จะเป็นใครที่จะสามารถไปเจอกันในรอบรองชนะเลิศได้นะฮะ ก็เอาใจช่วยทั้งแปดทีมแล้วกันนะครับ
ครับ
เผื่อแฟนๆ
ครับ
เตี้ยง้วนชวนคุยจะมีแบบว่าแฟนเรือดำน้ำนะเออเรืออะไรเขาเรียกนะ
ปีเดียว
Yellow Submarine ใช่ไหมบียารีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เรียวซับมารีนอืม
อืม
อ่ามาดูข้อความหน่อยนี่ผมค้างไว้ให้นานแล้วฮะ สวัสดีครับคุณลุงทั้งสี่ท่านฮะ พี่ภาคภูมินพรัตน์นั่นไง
เรียกลุงเลยนะมึง
ไง นั่นไงพี่โทรไปเคลียร์ด้วย แต่คนนี้คนนี้คนนี้เคลียร์กันเองนะฮะ พี่ภกาการนะฮะ
เอา
พีเคบอกแอบมาดูแวบๆ
อ่ะ
ช่วงนี้ป่วยเมียผมป่วยอยู่
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะเป็นไรอ่ะเป็นไรครับเป็นไรหายเร็วๆนะ
อยู่บ้านเนี่ย ทอมสินเอ้ยหายมา
อ๋อเหรอ
หายเร็วๆนะครับ
อย่าอย่าอย่าไปก่อนแล้วกัน
หายไว้ครับ
รับเต็มนะ
ใช่ใจเย็น <laughs> นะฮะ ก็วันนี้ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่มารับชมพูดคุยทักทายกันนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยส่งความคิดเห็นเข้ามากันเยอะๆก็ได้นะ จริงๆแล้วมันมีเรื่องอีกหนึ่งเรื่อง แต่ว่าเก็บไว้คราวหน้าแล้วนะพี่เตี้ยนะ เรื่องของที่ทีมชาติซีเกม ยู ยี่สิบสามชิงแชมป์
ได้
อืม
อาเซียนอะไรเงี้ย
ได้ครับ ครับครับ
เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้สัปดาห์หน้าให้เขาสะเด็ดน้ำกว่านี้ก่อน แล้วเราค่อยมาพูดคุยกันนะครับว่า
อืม
ครับ
สถานการณ์ของของของทั้งสองชุดจะเป็นเช่นไรใครจะเป็นคนคุมทีมไปนะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ